สวัสดีครับสำหรับ Tutorial ในวันนี้นะครับ จะเป็นการสอนการ Package File นะครับ การ Package File ก็คือถ้าเรียกง่ายๆ คือการ Save ทั้งโปรเจกต์นะครับ มันมีประโยชน์ตรงที่เวลาที่เรายกไปทำงานเครื่องอื่น หรือว่าทำงานที่อื่นนะครับ มันก็จะไม่เกิดปัญหา Font หาย ภาพหาย ทีนี้ โดยปกติแล้ววิธีการที่เราย้ายไฟล์ไปทำงานเครื่องอื่นนะครับ มันก็จะมีอยู่ ผมขอสรุปวิธีแรกก็คือการการเซฟภาพเนี่ยใส่ Folder เดียวกับไฟล์ เอ ไอ นะครับ แล้วก็ทำการ create outliner นะครับ ตัวฟอนต์นะครับ โดยการเลือกทั้งก้อนนะครับ กด Ctrl Shift O นะครับ มันก็จะเป็นการ create outline การ create outline เนี่ยจะช่วยให้เวลาที่เราไปทำเครื่องอื่นเนี่ย มันจะไม่เรียกหาฟอนต์นะครับ เพราะว่าการ create outline เนี่ยมันการมันเป็นการแปลงฟอนต์เนี่ยเป็นภาพแล้ว แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือแก้ไขไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะแนะนำวิธีการเซฟแบบ Package File นะครับ ซึ่งมันก็ไปทั้งฟอนต์ทั้งภาพ แล้วก็เรียกได้ว่าไม่มีปัญหาในการใช้งานโอเค ขั้นแรกนะครับ ถ้าเรามีไฟล์แล้วเนี่ย อย่างไฟล์ผมเนี่ยจะประกอบไปด้วยไฟล์ภาพนะครับ ตัวฟอนต์นะครับ แล้วก็มีกราฟิกนิดหน่อย ซึ่งโดยปกติแล้วกราฟิกเนี่ยมันติดไปอยู่แล้วเวลาที่เราเซฟ โอเค ทีนี้เรามาที่ไฟล์นะครับ แพ็กเกจ ถ้าสมมุติว่าไฟล์นั้นเรายังไม่ทำการเซฟอะครับ ตัว Package file เนี้ยจะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเซฟลงเครื่องก่อน โอเค ผมลองเซฟชื่อนี้ไปก่อนละกัน พอเราเซฟไปแล้วนะครับ เซฟเสร็จแล้วเนี่ย เรามาที่ไฟล์อีกครั้งหนึ่ง เลือก แพ็กเกจ แล้วผมขอเลือกอ่ะไว้ที่ Desktop แล้วกด Package นะครับ แล้วก็ โอเค มันขึ้นแบบนี้แสดงว่ามันเซฟเสร็จแล้วนะครับ สำหรับใครที่ไฟล์ใหญ่หน่อยเนี่ย มันก็จะเซฟช้าหน่อยนะครับ อันนี้ไฟล์ของผมไม่มีอะไร มันก็เลยเซฟไป แล้วก็กด Show Package นะครับ อันนี้คือ Folder บน Desktop ของผมนะครับ พอมันเซฟเสร็จเนี่ย มันก็จะมีลิงก์นะครับ ลิงก์ก็จะแนบภาพมาด้วย ตัวฟอนต์ที่ใช้ใน Artwork นี้นะครับ แล้วก็ตัวไฟล์นะครับ ส่วนอันนี้เป็น report ที่ติดมากับไฟล์อยู่แล้ว มันไม่ได้ใช้อะไรนะครับผม โอเค ทีนี้เวลาที่เรายกไปทำงานที่อื่นมันก็จะง่ายไม่ไม่ผิดพลาดนะครับ ฟอนต์ไม่หายภาพไม่หาย มันก็สะดวกกับการส่งต่อให้กับทีมให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการ Package File ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ช่วยแชร์ให้กับเพื่อนๆ กด Subscribe กดไลค์นะครับ ให้กับช่องของเราด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ